โดนัลด์ทรัมป์ครับทำไมยังมีคนมองว่าเขาเป็นพระเอกตกลงเบื้องลึกเบื้องหลังของคนเหล่านี้คืออะไร ช่วง Law and Order ครับมารู้จักรัฐวิสาหกิจจริงๆนะครับว่ามันคืออะไรในทางกฎหมายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ Official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ หัวข้อในวันนี้ครับ ทำไมยังมีคนสหรัฐนั้นสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อยู่ ก็ถือว่าเป็นจำนวนมากนะครับ ใครกันที่มองว่าทรัมป์เนี่ยเป็นพระเอก ในสายตาชาวโลกครับทรัมป์ดูเหมือนจะเป็นตัวตลกครับ นโยบายต่างๆการแก้ปัญหาโควิด -19 การไม่ใส่หน้ากาก หลายๆ ครั้งการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อสารมวลชนระดับโลกเนี่ยนะครับก็นำไปสู่การตีความซึ่งก็ไม่ได้เป็นผลดีกับภาพพจน์ของเขาแต่ประการใดครับ จนจีนบอกว่านะครับหากโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีต่อไปนั้นนะครับจีนก็จะได้เปรียบสหรัฐอเมริกาขึ้นไปอีก ดูเหมือนข่าวสารของโดนัลด์ทรัมป์ครับ เป็นข่าวสารที่ไม่เป็นประโยชน์กับเขาเลย แต่เบื้องลึกเบื้องหลังการเมืองอเมริกันทำไมยังมีคนมองว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นพระเอกครับ คงต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า สังคมโลกในยุค globalization นะครับก็คือการค้าการขายนั้นมันเกิดขึ้นไปทั่วโลกครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าท่านสังเกตนะครับอุตสาหกรรมในยุค 2.0 ยุค 2.0 ก็คือการผลิตรถยนต์การผลิตอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆมันถูกย้ายฐานการผลิตเข้าไปในจีนเป็นจำนวนมากครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้สังคมเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้น แม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งในเรื่องภาคเกษตรแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่ง ในเรื่องของภาคบริการในเรื่องของ .com ต่างๆก็ตาม แต่ในขณะเดียวกันครับอุตสาหกรรม 2.0 ซึ่งเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับนักอุตสาหกรรม เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับแรงงานที่มีงานทำนั้น นะครับไม่ได้อยู่ในสหรัฐครับมันก็ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นอ่อนแอลงทำให้ชนชั้นกลางระดับล่างชนชั้นล่างนั้นเสียเปรียบรวมถึงผู้ประกอบการนักอุตสาหกรรมต่างๆเสียเปรียบครับ นี่คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศครับโดนัลด์ทรัมป์เข้าใจ โครงสร้างปัญหา pain point จุดเจ็บของคนสหรัฐอเมริกาดีครับ เขาเลยประกาศนโยบาย American First ครับอเมริกาต้องมาก่อน เขาเลยประกาศนโยบายที่เรียกว่า Make America Great Again ครับ ซึ่งนโยบายเหล่านี้ครับ ไปโดนใจกลุ่มคนที่เป็นฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์กลุ่มแรกเลยก็คือคนมีเงินนะครับ คนมีเงินคนที่เลือกโดนัลด์ทรัมป์นั้นนะครับกลุ่มคนที่มีเงินนั้นมีรายได้เฉลี่ย 62,000 เหรียญสหรัฐ ต่อปีต่อคนนะครับ สูงกว่าฐานเสียงเดิมนะครับของพรรคเดโมแครต นะครับที่อยู่ที่ประมาณ 56,000 เหรียญสหรัฐต่อคนต่อปีนะครับ เพราะอะไรครับเพราะคนกลุ่มที่เป็นคนรวยเหล่านี้คือนักอุตสาหกรรม 2.0 ครับ ซึ่งเขามองว่านโยบายของเดโมแครตนะครับที่ผูกพันสหรัฐเข้ากับระบบโลกนั้นไม่ได้ทำให้เขาได้เปรียบอะไรเลย ทำให้การจัดทำอุตสาหกรรมต่างๆในสหรัฐอเมริกานั้นอ่อนแอลงด้วยซ้ำไป ดังนั้นคนเหล่านี้จึงเลือกโดนัลด์ทรัมป์ครับเพราะสนองตอบต่อกลุ่มผลประโยชน์ครับ กลุ่มคนต่อมาครับก็คือคนงานครับคนงานที่เป็นลูกจ้างของนักอุตสาหกรรมต่างๆ ถ้าท่านไปดูนะครับอุตสาหกรรมหลายๆอย่างที่ย้ายฐานการผลิตเข้าไปในจีนมันไปสร้างงานให้กับคนจีนผลักดันคน 50% ล่างของจีนขึ้นมามีรายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ในขณะที่คน 50% หลังของสหรัฐอเมริกานั้นยากจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ในสหรัฐอเมริกานั้นมีคนที่ไร้บ้านจำนวนมากครับ คนกลุ่มนี้ครับต้องการให้มีการดึงงานครับกลับมาที่สหรัฐอเมริกาจึงไม่น่าแปลกใจครับ สำหรับพวกชนชั้นแรงงานเหล่านี้เขามองโดนัลด์ทรัมป์เป็นพระเอกนะครับที่จะดึง กำลังการผลิตต่างๆกลับมาสร้างงานให้คนสหรัฐอเมริกาครับ กลุ่มต่อมาที่ไม่น่าเชื่อครับคือผู้หญิงครับ มีการตีความจากสื่อหลายๆ ครั้งนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นพวกขวาจัด นะครับเป็นพวกเหยียด homosexual นะครับเป็นพวกเหยียดผู้หญิงครับแต่จริงๆแล้วโดนัลด์ทรัมป์มีคนที่เลือกเขาที่เป็นผู้หญิง เป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโดนัลด์ทรัมป์ครับ สาเหตุมาจากอะไรครับสาเหตุมาจากนโยบายสร้างกำแพงเนี่ยแหละครับ นโยบายสร้างกำแพงกั้นพรมแดนของเม็กซิกัน ซึ่งมันดูน่าตลกขบขันครับแต่ความเป็นจริงแล้วครับการอพยพของพวกเม็กซิกันในมุมมองหนึ่งนั้นมันคือการคุกคามชีวิตและความปลอดภัยของคนอเมริกันและก็ผู้หญิงเนี่ยนะครับเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนกับเรื่องพวกนี้เขารู้สึกว่าโดนัลด์ทรัมป์กำลังปกป้องเขาครับ แก๊งเม็กซิกันนะครับชื่อดังอย่าง MS13 MS13 เนี่ยนะครับมีกิตติศัพท์ นะครับมากมายในการทำตัวเป็นอันธพาลจับคนไปฆ่าทั้งเป็นจับกรีดอกจับอะไรพวกนี้นะครับมันสะเทือนความรู้สึก ในเรื่องความปลอดภัยครับ ดังนั้นนโยบายสร้างกำแพงในมุมมองของพวก liberal พวกเสรีนิยมสุดโต่งนั้นก็คงมองว่าเป็นเรื่องโง่เง่า ไร้สาระครับแต่ในมุมมองของพวกฝ่ายขวาที่ปกป้องสิทธิพลเมืองของสหรัฐนั้นโดนัลด์ทรัมป์ถือว่าเป็นฮีโร่ของเขานั่นเองครับ นอกจากนี้ครับอย่างที่เรารู้ครับสหรัฐอเมริกานั้นมีงบทางการทหารมากที่สุดในโลกนะครับถึงประมาณ618พันล้านเหรียญสหรัฐ นะครับคิดเป็น 4% ของ GDP งบประมาณของกลาโหมสหรัฐนั้นมากกว่าจีนถึง1เท่าด้วยกัน อย่างไรก็ตามครับสิ่งเหล่านี้สหรัฐก็ในมุมของสหรัฐก็มองว่าไม่มีความเป็นธรรมครับ นโยบายหลายๆอย่างนะครับที่บีบเช่นการถอนทหาร 9,500 นายออกจาก เยอรมนีนั้นมันมีต้นสายปลายเหตุครับโดยทรัมป์มองว่าสหรัฐอเมริกานั้นใช้จ่ายมากมายไปกับ ค่าใช้จ่ายทางด้านกลาโหมในขณะที่กลุ่มพันธมิตรอย่างเนโต้นั้นใช้จ่ายน้อยครับ ยกตัวอย่างครับฝรั่งเศสนะครับ ใช้งบประมาณกลาโหมเพียง 1.8% ของ GDP ออสเตรียครับใช้เพียง 0.8% ของ GDP เยอรมนีครับใช้เพียง 1.2% ทั้งที่มีการตกลงกันในกรณีที่มีการขยายประเทศในกลุ่มนาโต้เมื่อปี 2002 นะครับว่าแต่ละชาติควรจะใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 2% สหรัฐอเมริกาต้องจ่ายคนเดียวครับจ่ายเพื่อคุ้มครองโลกครับ คำว่า American First นะครับของโดนัลด์ทรัมป์จึงไม่ได้หมายถึงว่าอเมริกา นั้นต้องมาก่อนชาติอื่นแต่ในเบื้องลึกจริงๆแล้วความหมายก็คือว่าเราจะลดการดูแลประเทศในกลุ่มนาโต้ลงเพราะว่าเราจ่ายเงินเยอะแยะมากมายเหลือเกินไปกับการคุ้มครองการค้าของโลกนั่นเอง นอกจากนี้ครับ ในเรื่องของการค้าขาย ระดับโลกสหรัฐอเมริกานั้นเสียเปรียบดุลการค้าหลายประเทศครับเสียเปรียบจีนนะครับ ขาดดุลการค้าตลอด นอกจากนี้ครับทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า IP Intellectual Property นั้นนะครับก็ถูกจีนลอกเลียนแบบไปมากมาย จนทำให้จีนเริ่มพัฒนาแซงหน้าสหรัฐ สิ่งเหล่านี้สังคมสหรัฐมองว่า globalization นั้นไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับสหรัฐอเมริกาเลย คนที่มองแบบนี้ก็จะหันมาเลือกโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองครับ กับสหภาพยุโรปเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าขายเหล็กกล้าและอลูมิเนียม ซึ่งสหภาพยุโรปมีอุตสาหกรรมสำคัญก็คือรถยนต์ครับ กลายเป็นว่าสหภาพยุโรปเองก็ได้เปรียบสหรัฐอเมริกาโดยกำหนดภาษีศุลกากรนำเข้า เหล็กและอลูมิเนียมเนี่ยสูงถึง 10% ถ้านำเข้าจากสหรัฐในขณะที่สหรัฐนั้นนะครับมีกำแพงภาษีสูงเพียง 2.5% เท่านั้นครับ ซึ่งสหรัฐก็ดูเหมือนจะเสียเปรียบครับ นอกจากนี้ครับยังมีการตีความคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ผิดๆยกตัวอย่างเช่นกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์วิจารณ์แก๊ง MS13 แก๊งเม็กซิกันอพยพ ที่ฆ่าตัดคอฆ่าผ่าอกต่างๆพวกนี้ นะครับโดยโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าคนเหล่านี้นั้นไม่ใช่คนแต่คือสัตว์ครับ ก็มีการนำไปขยายความว่าโดนัลด์ทรัมป์ดูถูกคนเปรียบเทียบมนุษย์เป็นสัตว์ ก็ทำให้ภาพของโดนัลด์ทรัมป์นั้นดูจะเสียหายเป็นอย่างยิ่งครับ นี่คือมุมมองของอเมริกันชนครับทั้งกลุ่มคนรวยมากๆกลุ่มชนชั้นแรงงาน นะครับที่เสียประโยชน์จาก globalization กลุ่มผู้หญิงนะครับที่ได้รับผลกระทบ จากการอพยพของพวกเม็กซิกันครับจึงหันมาเทใจให้กับโดนัลด์ทรัมป์ครับและถามว่าปัญหาที่เป็นรากฐานเหล่านี้ยังมีอยู่เชื่อว่าในการหาเสียง แข่งขันกับพรรคเดโมแครตของโจไบเดนโดนัลด์ทรัมป์ก็คงจะมีกลยุทธ์นะครับจี้เข้าไปในกลุ่มที่เลือกโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองครับการเมืองครับมันไม่มีดำมีขาวครับเหตุผลของการขึ้นมาของโดนัลด์ทรัมป์มันก็เป็นเทาๆคำพูดที่เขาแสดงออกก็เป็นอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่คนอเมริกันคิดกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งโดยส่วนใหญ่ คนอเมริกันที่เป็น FC ของโดนัลด์ทรัมป์นั้น บอกว่าโอบามานั้นเป็น นักการเมืองนักพูดนักปาฐกชั้นยอดครับ แต่โดนัลด์ทรัมป์คือนักการเมืองของจริงเขาทำตามที่พูดและเขาสามารถตอบสนองความต้องการของคนอเมริกันที่เป็น FC ของโดนัลด์ทรัมป์สามารถสนองตอบต่อกลุ่มผลประโยชน์นโยบาย Make America Great Again ก็คือการนำอุตสาหกรรมกลับมาสู่สหรัฐ ทำให้นักอุตสาหกรรมสามารถดำเนินอุตสาหกรรมของตัวเองได้ชนชั้นแรงงาน มีงานทำครับ ผู้หญิงรู้สึกว่านโยบายสร้างกำแพงของโดนัลด์ทรัมป์นั้นนำไปสู่ความปลอดภัยนั่นเอง สำหรับท่านที่เรียน Trade in Crisis ครับท่านยังสมัครมาได้แนวโน้มต่างๆที่ผมทำนายไว้ตั้งแต่ต้นปีมันเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเหตุการณ์ ยังสามารถพลิกผันได้อีกหลายตลบครับในช่วง 2-3 ปีนี้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ สมัครมาเรียนกันครับติดต่อไปที่ Line ID KS185202 KS185202 ติดต่อไปที่คุณขวัญ นะครับช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับ ช่วง Law and Order ครับ วันนี้มารู้จักคำว่ารัฐวิสาหกิจบ้างนะครับช่วงที่ผ่านมามีข่าวการบินไทยล้มละลาย ตกลงการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไม่หรือไม่เป็นแล้วหรืออะไรยังไง ผมเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ครับว่ารัฐวิสาหกิจมีหลายอย่าง ในอดีตครับรัฐวิสาหกิจนะครับ บางชนิดถูกจัดตั้งขึ้นโดยกฎหมายมหาชนครับ ซึ่งรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยกฎหมายมหาชนนั้นสามารถจัดตั้งได้2รูปแบบครับรูปแบบแรกก็คือการจัดตั้งโดยพระราชบัญญัติครับ กับรูปแบบที่2ครับก็คือจัดตั้งโดยพระราชกฤษฎีกาซึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์กรของรัฐบาลครับ รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัตินั้นมักมีชื่อนำหน้าด้วยคำว่าการครับ เช่นการทางพิเศษแห่งประเทศไทยในอดีตอย่างเช่นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย ในขณะที่รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การรัฐบาลแล้วตามเป็นพระราชกฤษฎีกา ก็จะมีชื่อนำหน้าด้วยคำว่าองค์การครับเช่นองค์การแบตเตอรี่เป็นต้น นะครับนี่คือจัดตั้งขึ้นโดยกฎหมายมหาชนครับ ในส่วนของกฎหมายเอกชนครับ ก็สามารถจัดตั้งได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งเช่นการจัดตั้งบริษัทครับในอดีตเช่นบริษัทจังหวัด หรือจัดตั้งตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนนะครับเช่นพวกบริษัทมหาชนจำกัดทั้งหลายนั่นเอง นะครับรวมทั้งการบินไทย อย่างไรก็ตามครับ การแปลงสภาพนะครับจาก รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งตามนิติบุคคลมหาชนตามกฎหมายมหาชนก็สามารถแปลงมาเป็น นิติบุคคลในกฎหมายเอกชนได้นะครับโดยผ่านพระราชบัญญัติทุนรัฐวิสาหกิจ นะครับหรือที่เรียกว่ากฎหมายแปรรูปนั่นเองก็คือแปลงองค์กร ภาครัฐนะครับรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระ ราชบัญญัติต่างๆมาสู่ระบอบ ที่เรียกว่าเป็นแบบบริษัทนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับนี่เป็นเพียงการแปรรูปในแง่ของรูปแบบองค์กรเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะอยู่ในรูปของบริษัทจำกัดหรืออยู่ในรูปของบริษัทมหาชนจำกัด แต่หากกระทรวงการคลังภาครัฐยังถือหุ้นมากกว่า 50% ครับองค์กรเหล่านั้นก็ยังเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่นั่นเอง โดยสรุปครับรัฐวิสาหกิจก็คือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นทั้งตามกฎหมายมหาชนก็คือพระราชบัญญัติ และก็พระราชกฤษฎีกาที่ออกตามความในพระราชบัญญัติจัดตั้ง องค์การรัฐบาล 2496 รวมถึงนิติบุคคลเอกชนที่รัฐถือหุ้นมากกว่า 50% นั่นเอง รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราตัวอ่อนได้ใหม่ในโอกาสถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ